สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับไก่
WatchwhyChannel
Reaction Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเย
ถูกต้อง
้
เย้
ทุกคนก็ยังคงอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้ไม่ไปไหนเพราะว่าใจรักมาก
ไม่ไป จริงแม่
นะครับผม
อืมครับ
อืม
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเพลงกันอีกแล้วพี่เตย
ใช
ก็คืออย่างที่บอกไปว่ายังมีอีกหลายเพลงที่เรายังไม่ได้ทำยัง
่ ยังไม่ได้ทำเลย
ครับ
ค้างทุกคนไว้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้คิวพี่ไว้มาอีกหนึ่งคน
อืม ใช่เพิ่มมาอีกหนึ่งแต่ก็ยังไม่ครบห้าไม่เป็นไรนะทุกคน
เย่ ยังก็ไม่ครบห้าไม่เป็นไรทุกคนเพราะไม่งั้นน่ะเราก็จะไม่ได้ดูสักที
ครับ
ใช่ไม่งั้นมันจะขาดมันจะแบบไม่ไม่ปฏิปต่อกันพูดอะไรวะเนี่ยไม่
จริง
จริง
ปฏิปต่อเออนะทุกคนนะ
และวันนี้เราก็มาแบบจุกกุก
เออ ทำไมมันเล่นใหญ่แท้ล่ะ
ฉันอยากดูมาก
เออ
เพราะว่าอะไร
ฉันกั้นมาก
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำ MV ของคนเดียวเอ้ยนี่เอ้ยนี่ก็หมาน้องเหมือนกันเอ้ย
แล้วมีใครอีกคะ
และก็คุณ Tutor
เย้
ถูกต้อง
นอกจากสอง เอ็ม
เป็นเอ็ม
วีนี้เนาะ
วีเอ็ม วี สอง MV และก็
มีอะไรอีก
T-Pop Stage จ้า
เจ็ดครับ
ถูกต้อง
เออเป็น ZeePruk กับ NuNew
แบบยาวเต็มเต็มจัดหนักจัดเต็มไปเลย
เอาจุกจุกเต็มเต็มไปเลย
เอาให้มันแน่นๆไปเลยใช่ไหมทุกคน
สมกับที่ให้ทุกคนรอนาน
ใช่
ครับ
นั่นแหละครับ อยากดูแล้วแต่ว่าก่อนจะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ และอย่าลืม Membership ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคน
ใช่แล้ว ฝากด้วย
ครับ
ด้วยนะครับแฟนๆนี่เฮียอย่าเพิ่งทิ้งทิ้งเราไปไหน
นะ จริง
จริงครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ MV เพลงคนเดียวก่อน
ครับ
นะครับผม
ใช่เลย
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย
เธอยังทำตัว
โอ้ย
เอ้ย
ชุดน่ารัก
เฉย
น่ารักจังเลยอ่ะ
มาก
ตลอดเวลาใกล้กันทำเหมือนเธอไม่หวั่นไหวทำเหมือนเธอน่าใจร้ายแล้วทำไมฉันยังอบอุ่น
น่ารักจังเลยอ่ะ
อืม
ใจ
คนเดียว
ใส่ชุดสีม่วง
อาจเพราะฉันเห็น
อืม
โอ
อู้
้
บางอย่าง
location ขุนจัง
อยู่ระหว่างขวาใช่ไหม
ตรงนี้ผมยาวมากเลยนะ
เออตอนนี้ผม
อืม
วันที่ใจฉันอ่อนแอวันที่ใครก็ไม่
นึกถึงตรงร้านตรงอารีเลย
แค
ที่เป็นร้านชมพูชมพู
อ๋อไม่นี่เหมือนจะเป็นของสตูดิโอของน้องบุญ
เห็น แค่เธอเป็นคนที่ห่วงใยถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจ
รัก อืมอืม
เห็นแวบๆว่ะใช่ไหมล่ะมันต้องใช่แล้วล่ะเนาะ
ฉันแค่เพราะฉันก็จะได้ไหมเธอ ใจ ที่เธอคอย
โอ้ยน่ารักจังเลยวะ
น่ารัก
แปลว่าใช่ใช่ไหม
ชุดเดียวกับไป T-Pop
เออเอ๊ะมันเป็นฟ้าฟ้าไม่ใช่เหรอพี่เตอร์
นี่สีฟ้า
อ้าวนี่ไม่ม่วงเหรอเนี่ยไม่เคยมองเป็นม่วงนะ
เออน่าจะยอมไฟประมาณไป
อ่า
เธออาจ
จังเลยครับ คุณกอนทัศน์โห
ใช่จริงด้วยใช่เป็นศัตรูของรุ่นน้อง
อืม
เหมือนกัน คนที่ใจไม่เข้มแข็ง
โอ้ยน่ารักจังเลย
ปากแข็ง ถ้าก็ยังจะแกล้งกันได้ลง ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้
เธอชอบเพลงแดนสองคนนะ
ที่เธอคอยจะหลบตาแปล
TikTok challenge
เออ ไปบอกนัดนัดสอนเต้นเลย
น้องสอนแล้วใน TikTok
ปล่อยให้ฉันว้า
น่ารัก
คนเดียว
จำได้ท่าเดียวคือท่าเดียว
น่ารักจังเลยโอ้ยน่ารักจังเลย
น้อง อันนี้เหรอพี่พี่วายชุดสีฟ้า
ใช่
คือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหม
โอ้ยหล่อมาก
หมาน้องมันน่ารัก
น้อง
กูกูเรียกทุกตัวเป็นหมาน้องหมด
ที่เธอคอยจะหลบตา
อยากได้ต้มหูนัดอันเนี้ย
ว่าใช่ใช่ไหม
วิเวียนไปสูตร
น่ารักมาก
สร้อยก็คือหูกับวิเวียน
เออเวียนด้วยเหรอ
อืม
ปล่อยให้
โอ้ยน่ารักจังเลย ก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจ
ได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะ
โอ้ยน่ารักเวอร์
นี่วิเวียนเลย
อ๋อเออเพิ่งเห็น
เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้ว
เหมือนแฟนคลับให้มาด้วยนะน้องน่าเอามาใส่น่ารักมาก
ให้ฉันว่า
น่าจะหมวกก็ด้วยเหมือนกัน
ใช่
น่าจะได้ทุกคนเลยอะเหมือนทุกคนจะได้คนละใบกัน
อุ้ย
ยิ้มทำไมอย่างนี้
โอ้ยคนเดียวมามี
ปล่อยให้ฉันว่าวุ่นคน เดียว
เก็บตังค์ไปซื้อหมวกกัน
เออ
สองหมื่นไหมใบ
หมื่น
หมื่นหมื่นแปดเนี่ย
คือกูดู
โอ้ยอุ้ย
สอนเต้น
ถ้า
มันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เพ้อใจ ที่เธอคอยจะหลบตา
แปลว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม
ย่อหนึ่ง
ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
นายยา
ก็น่ารักอยู่
ใช่ ไม่น่ารักหรอ
มึงมาช้ามึงไม่มีสิทธิ์พูด
มาใช้เยี่ยอะไรตัดงานค่ะทุกคน
น่ารักมากทุกคน
มากเลยอ่ะ
จริงแม่ มา
ฮะ
พี่วันไม่ได้ไปจอดของทาง
ไม่ไม่ไม่คุณจอดหน้าบ้านลิชชี่
โอเค
อ๋อโอเค
เอาไว้เลยไม่ตัดออกค่ะทุกคนเรียว
ก็คือน่ารักมากทุกคนเราจะ recap เป็นเพลงๆไปเลยเนาะจบๆไปไหม
ได้
อ่ะได้ได้
มันจะได้ยังเพราะอยู่ในคลิปเดียวกันอยู่แล้วถูกไหม
เออใช่
เออเอาพูดถึงสตูก่อนสตูตกใจมากเป็นสตูของรุ่นน้องแล้วหมาน่าจะเป็นหมาของรุ่นน้องเลย
อ๋อ
คือน้องอะชื่อน้องบุญคือน้องอยู่ร้านไอคอนเหมือนกัน และน้องอ่ะเป็นแบบบ้านรวยมากทุกคนก็คือบ้านเปิดสตูอยู่ข้างบ้านตัวเองเลย คือบ้านนาง
ก็เอาไว้ให้เช่า
คือบ้านนางอะเป็นโรงแรมใหญ่ๆใช่ปะข้างบ้านเป็นสตูอีกถัดไปเป็นสนามยิงปืน ยิงธนูอะไรอย่างเงี้ย คือมีทุกอย่างเลย แต่ว่าก็จะอยู่โซนแบบโซนไกลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือสตูน่ารักมากทุกคนใครว่างไปใช้ได้เพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นสตูน้องสตูน่ารักจริงเป็นสตูใหม่อะไรเงี้ยทุกคนเออเออแล้วแบบพอมาดูมีแล้วโอ้ยน่ารักมาก น่าจะเป็นวันเดียวกับวันที่น้องบอกว่ามาไม่ทันแน่เลย
อ๋อวันที่แบบก่อนที่จะ
ที่บอกน้องว่าไกล
วันที่จะมา react กับพวกเราใช่ไหม
อ่า
เออจำได้ไหมที่บอกว่าน้องถ่าย เอ็ม วี
ที่น้องไปถ่าย
น้องถ่าย เอ็ม วี สองคนจำได้ไหมก็คือแม็กนัทกับ Tutor เออยิมอะไรเงี้ยน่าจะเป็นสตูนี้แหละเพราะน้องบอกไกลมากพี่ไว้อ๋อก็ไกลจริงถ้าเกิดเชื่อแหละว่าไกลเพราะว่าจาก location นู้นมาถึงสตูบ้านเรานั้นก็คือน่าจะหกสิบโลได้ทุกคนเออก็น่ารักนะ
แต่ เอ็ม วี น่ารักมาก
อืม
น้องน้องน่ารักมาก
ไม่ต้องมีอะไร
ไม่ต้องมีอะไรเยอะ
มีสองคน
ใช่
happy ไหม
happy ถ้าเต้นก็น่ารัก
ฝึกเต้นไหม
ฝึกอยู่
ฝึกอยู่ทุกวัน
main อะไร main dance
ตั้งแต่ที่น้อง
ปล่อย challenge ออกมา
ฉันก็
อ่ะมา
เต้น
ถ้ามันคือความรักเธอก็พอเถอะ เดี๋ยวไปซ้อมมาให้แม่นกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายลง TikTok WatchWhyChannel
เออ
ที่มีอยู่ห้า
เป็นคลิปที่หกไงก็คือพี่เต้ย
ทุกคนก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมีเมื่อไหร่ก็คือฝากทุกคนด้วยนะ
ฝากไปดูด้วยนะคนไปกดไลค์กดแชร์ของพี่เต้ยด้วยนะ เป็นพี่เต้ยเต้นเพลงนี้นะคะ
นี่ไงเผื่อน้องนัทเห็นไง
ไม่คาดหวัง
จำได้ว่าเต้ยเดียว
ไม่คาดหวังแต่เห็น
เอ๊ะ
อะไรไม่
แต่อยากเห็น เออพูดไม่รู้เรื่อง ไม่คาดหวังแต่อยากเห็นค่ะ
นั่นแหละฉันแต่ว่ามากลับมาที่เพลง
เออ
กับพี่เพลง
ฉันชอบเพลงมาก
เพลงน่ารักมากเลยนะทุกคนแล้วก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ก็คือแทนตัวละครของคนเดียวได้ดีมาก
เดียว
เนอะก็คือเนื้อเพลงอะไรก็คือสื่อถึงคนเดียวเลยคือคือรออยู่แค่แบบยังไงอะรอแค่เฮียบอก
ว้าวุ่นอะว้าวุ่นอยู่คนเดียว
ถ้ามันคือความรักเธอก็จะทำให้ทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ
ใช่มันก็คือตรงไปตรงมา
อย่างเงี้ย
น้องก็เลยมารอหน้าบ้านเลย
จริง
มั่นใจพอยังขาว
อืม
ฉันชอบมากฉันรักมากเนาะเราชอบจริงๆเลยน่ารักแล้วเสียงน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
น้องน่ารักเรารู้สึกว่าเออเหมาะกับเพลงนี้เนาะที่เขาทำมาเนาะเออเออเออแบบนั่นแหละก็คือทุกคนเราก็เป็นกำลังใจให้น้องเนอะแล้วก็
ใช่
จริง
รอติดตามผลงานแล้วก็ฝากทุกคนไปปั่นวิวดู MV น้องกันเยอะๆด้วยนะ
ใช่
ครับ
เนอะ
ฉันฟังทุกวันเลยค่ะ
เหมือนกัน
จริงจะแม่ว้าว
เออต่อไปนี้เราจะได้ดู MV อย่างสบายใจแล้วเพราะว่าทุกวันนี้คือเปิดแต่ว่าดูไม่ได้
ถูกต้อง
นะทุกคน
จริงครับ
มา
และต่อไปเพลงที่สองนะคะ
ที่
ก็คือเพลง
เป็นไปได้ไหมเธอ Tutor
โอเค
นะ
ไปดูกันจ้า
ไป Tutor ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันเนี่ย
อันนี้เป็นตอนฟ้าสว่าง
ใช่
โอ้ยหล่ออ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไร
หล่อมาก
ที่ไม่เหมือนเก่าแค่รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิมถ้าก็เปลี่ยนให้เธอเป็นคน
จมูกอ่ะ
เป็นไปได้ไหมเธอ
ยังมาก
ขอเปลี่ยนแปลง
อย่าตี หล่อมาก
น่ารักมาก
เสื้อกินมือไปแล้ว
น่ารักอ่ะเหมาะกับเขาดีนะ
เออ
อย่าตีฉัน
ถ้าจะบอกว่าไม่เคยจริงๆไม่เคยมองว่าเธอจะเป็นคนนั้นที่ฉัน
แม่ โหเสื้อแบบนี้คือแบบ
ไม่เคยสักนิดที่ถูกใจ
ดอกไม้ดอกนี้มาอีกแล้วนะ
ใจเธอจะโกรธไหม
ยิ้มจุ้มสิมมาก
แต่ว่าตลอดเวลาที่ได้มีเธอเธออยู่กับฉันทุกเวลาที่ไม่มีใครเธออยู่ตรงนี้ไม่ว่าเมื่อไรแค่หันไปก็เจอเธอจากที่
ว้าวมาอีกแล้ว
เมื่อเธอคิดวันละนิด
น่ารักจัง
โอ้ยน้องยิ้มน่ารักจังเลยอ่ะลูก
ให้อยู่นี่ไม่ไปไหนให้อยู่กับฉันตลอดไปให้อยู่แบบนี้อยู่ในใจฉันเสมอถ้าเธอ
อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักโอ้ยโอ้ยแต่แล้วโอ้ยแต่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไร
โอ้ยน่ารักมากเออน้องเต้นดีนะ
บอกแล้ว
ว่ามันไม่เหมือนเดิมถ้าก็
น้องเต้นเก่งนะว่าบาป
กันจะเป็น
หล่อมากโอ้โหหล่อมาก
ขอเปลี่ยนแปลงสถานะ
น่ารักขนาดนี้
คนรักของฉันจากวันนี้
ไม่น่ารักอ่ะ สตูเขาสดใสมาก
สตูน่ารักมากทุกคน เออสตูมีหลายแบบหลายโซนมาก
มองหาเขาหนึ่ง โอ้ยน่ารัก
ที่ไม่ได้ยินเลยสักนิด แม้จะต้องคิดวันละนิด มันคงจะดีถ้าชีวิตฉันได้มี เธอ
มันไม่ไหวแล้วนะ
ให้อยู่กับฉันตลอด
โอ้ยใจเจ็บโอ้ยใจเจ็บ
ให้อยู่แบบนี้อยู่ในใจฉันเสมอ
โอ้ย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 
ถ้าเธอบอกว่าฉันรักเธอจะเชื่
โอ้ยน่ารักมาก
ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร
น้องเป็นปีศาจ
ที่ไม่
เออเต้นดีนะ
มีทักษะเลย
รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม เธอก็เปลี่ยนให้เธอเป็นคนรักกันเธอเป็นไปได้ไหม เธอ ขอเปลี่ยนเป็นสถานะ เธอ เป็น คน
กูกำลังจะโดนตกแล้ว
โดนแน่ มันมีดาวตกครับ โอ้ยน่ารัก
แต่ทีนี้กูจะไม่คุยด้วยนะกูเขิน
เต้นไหม
ถ้าจะบอกว่าฉันรักเธอจะเชื่อ
ยังไงดี
ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร
โอ้ยน่ารัก
ที่ไม่เหมือนเก่า แค่รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม เธอก็เปลี่ยนให้เธอเป็นคนรักกันเธอเป็นไปได้ไหม เธอ
เป็นไป
ไม่ไหวแล้วยังอินไม่เลิกอ่ะ
ฉันฟังทุกวัน
จริงพี่เต้ย
มึงแต่เพลงน่ารักจริง
ฉันอยากเปลี่ยนสถานะบ้าง
ใช่ไหม
ฉันจะสามสิบแล้วฉันยังไม่ได้เปลี่ยนสถานะ
พี่เต้ยถ้ามีคนมาร้องเพลงนี้คือรีบเปลี่ยนสถานะเลยปะ
โอ้ยกูไปกูไปกูไปตั้งแต่ท่อนแรกแล้วอะ กูไปกูเต้นร้องตั้งแต่ท่อนแรกเลยอะ
อ๋อถ้าหนุ่มเอกมาเขินเลยปะ
ไว้ขอให้ recap เพลง
อ๋อ
เออนะขอร้อง
อ๋อ
เออคือฟังแต่เพลงอันจริงๆว่าคือฟังแต่เพลงไม่เคยดู MV เลย แล้วพอมาดู MV อ่ะโอ้โหน่ารัก
น่ารักมาก
สดใสแบบ
ด้วยตัวเพลงก็น่ารักอยู่แล้วเนาะ
ใช่คือตัวเพลงน่ารักแล้วพอมีน้องสองคนมาก็คือแบบ
เนอะ มันมันเป็นอีกมันคนละ feel กับ T-Pop Stage นิดนึงเพราะว่าพอเห็นแบบเนี้ยมันมันแบบน่ารักมีการใส่ท่าเต้นมีสีสันการแต่งตัวอะไรต่างๆอะไรอย่างงี้เนาะ
มีแต่ความรักกันเนาะ
ใช่
จริงคือ
แล้วชอบแล้วชอบแบบความฟุ้งของ MV
เออฟุ้งแบบเหมือนอยู่ในฝันเลย
Fairy tale แบบ
มึงดู location ก็ต้องฟุ้งก็คือเหมาะสม
สีสัน แล้วแต่งตัวกันมาได้แบบน่ารักจุ้ม
น่ารัก
จริงคือ
จิ้ม
part part ที่เป็นตอนกลางวันอ่ะ ก็คือน่ารักแต่พอ part กลางคืนอ่ะ
คืนอยู่นะ
จริง
โอ้โหว้าวซ่ามากนะ
แต่งตัวหล่อมาก
หล่อมาก
จริงอยากให้สตูเราเป็นแบบสีใสอย่างนี้บ้าง
เออ
ทาสียังไงดี
มองมองไปรอบๆแบบ
เหม่ออยู่นะ
บ้าน
เออ
อยากให้ทาไหมสีชมพูเหลืองอ่ะถามเขาก่อน
บ้านคนเนาะ
เออนะ
บ้านคนเนาะเข้าใจ
นะแม่นะ
ตรงนี้ด้วยนะ
โอ้ยอย่าหยุดค่ะโอ้ย
เอ อทุกคนทำไมมู
ใครไปมองอีเตยอีเตยคือจะหยิกตาอยู่แล้ว
มึงไม่ไหวกับมูยิมมากเลย
ผมทรงนี้น้องน่ารักมากเลย
อายอ
โดนตกแน่นอนไม่เหลือชีวิต
ฉันต้องตกแล้ว
ให้น้องมาเดินวิ่งมาจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย
น่ารักมากทุกคนจำได้ไหมเราเคยพูดว่าเราอะเคยดูแบบที่น้องอะไปพวก cover นู่นนี่นั่นในช่องมันดีนี่แหละมันดี Channel ของเขาอะแล้วก็คือทุกคนจริง ๆ เขาเป็นคนร้องเพลงเพราะแล้วก็เต้นเก่งมากเลยนะมูยิมอะจริง ๆ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาดู เพราะฉะนั้นใครที่ sub
เป็นแฟนๆ
ช่องเราเป็นสมาชิกใด ๆ ก็อย่าเพิ่งอันกันไปนะคะทุกคนอยู่ด้วยกันก่อนคือดีงามมากจริง ๆ แม่
จริงครับ
เออแล้วน้อง Tutor มุมข้างคือแบบหล่อแบบบาดใจมาก
ใช่บาดใจมาก
เสื้อกินมือดีจัง
โครงหน้าเขาหล่อมาก
เขาเหมือนพระเอกสมัยก่อนอะจอห์นดีแลนอะไรสมัยนั้นน่ะ
คือแบบหน้าชัดๆใช่ไหม
นะมึงจมูกน้องจมูกสวยมากน้องจมูกแบบจมูกคมมากแล้วรู้สึกว่าเออเราเราชอบนะเราชอบแบบคู่นี้ที่แบบว่า
เออ
เพลงน่ารักมาใส่กับ location น่ารักอะไรเงี้ยจริงๆน้องทั้งสองคนอ่ะคือเห็นได้หลาย look แล้วแบบ look เท่ๆทำน้องก็ทำได้ แต่มาใน way น่ารักก็คือน่ารักมากทุกคน แล้วพอมาอยู่ใน location ที่มันแบบชมพูชมพูแบบพาสเทลมากๆอะไรเงี้ยมันแบบทำให้สดใสมากๆเลยคือคือพร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะเลยทุกคนใครเห็นก็คงแบบ
เหมาะสมกับ เพลง
จริงเป็นไปได้ไหมเธอออกเป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้
อ๋อ
ใช่ทุกอย่างคือจะตอบใช่ yes เท่านั้น
แล้วเราชอบทีมนะที่แบบบิดมุมได้ดีมากเลยอ่ะจริงๆสตูเขาอะไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนคือเหมือนมันมีชั้นแค่ชั้นบนอ่ะชั้นเดียวแต่คือก็มีหลายห้องหลายหลายแบบหลาย type ห้องนั่นแหละ แต่คือพอมาอยู่ในเนี้ยเราก็ใช่เออมันดูน่ารักดีนะ มันเปลี่ยนมุมแล้วมันแบบเปลี่ยนมุมเอยมุมใจอะไรอย่างเงี้ยน่ารักแล้วมันออกมาแล้วแบบ
สดใส
เออสดใสมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีพี่ถือว่าพี่ออฟทำการบ้านดีมากเพราะว่า
เหมาะสมกับเพลงจริง
location เนี่ยมันเพิ่งเปิดทุกคน
อ๋อ
แล้วคือมันทำให้ location มันไม่ซ้ำเว้ย
เออ
คือมันทำให้มันไม่ซ้ำเพราะพี่บอกว่าถ้าเป็นงานพาสเทลงานอะไรเงี้ยก็จะคิดถึงแบบ location แบบหลาย location มากอะไรเงี้ยแต่พอแบบเอ้ยเออเหมาะนะอะไรอย่างเงี้ยถือว่าไปไวนะทุกคนเหมือนไปเปิดศักราชก่อนแบบแบบไปเชื่อแบบไปเช็คอินก่อนคนแรกอะไรอย่างเงี้ย
เจิม
ไปเติมก่อน
คือมีใครอยากลองดูสตูนี้ก็จะแบบโอ้ยนี่ไง
จริงไปดูได้เลยอะไรเงี้ยก็ฝากเนี่ยถือว่าขายให้น้องไปเลยแล้วกันเนี่ยก็เห็นไหมเออให้ไปดูได้ทุกคนเราว่าเขาน่าจะ tag สตูอยู่อะไรเงี้ย
โอ้ยเลิศ
เออนะชอบหมดเลย
จริง
มามีเพลงอีกไหมมีมาอีกไหม
T-Pop ค่ะเดี๋ยวเรา
ไป จ้า
ประเดิมไปด้วยเพลง
เริ่มใครดี
ของคุณ ZeePruk ละกั
ได้
นนะคะ Always you
Always you ไม่เคยไม่รักจ้าเวอร์ชัน stage มันจะเป็นยังไง
เออจะต้องมีคน
เนอะมันต้องเต้นเยอะๆ
ต้องมีคนมามา
เออยังไงเออจะมีหรือเปล่าโอ้ยหล่อโว้ย
หล่อมาก
ดีไปหมด
โอ้โห
มีโคมไฟเหมือนใน MV
หล่อมากหล่อแบบตะโกนหล่อ
เขาดูเป็นแวมไพร์นะลูกเนี้ย
จริง เพราะว่าเฮียคือแวมไพร์
อุ้ยมีกล่องแหวนด้วย
แต่งค่ะไปข้างไหน
เฮ้ยเขาสักที่นิ้วนะ
เออมี เขียนว่าอะไรเอ่ยเป็นภาษาอะไรเอ่ยมองไม่ทัน
ของคาเทียป่ะ
ไม่เป็นแหวนแบบนี่ไงในซีรีส์ ตัวเค ชอบความ inner keep อารมณ์แบบเศร้า หน้าเฮียเศร้ามาก
ไส้ข้างในเป็นแอร์เมสป่ะตรงกลาง
มองไม่เห็นจ้ะ
เห็นลองลองดู อันที่สอง
อยากให้เธอได้รู้เธอสำคัญมากแค่ไหน
ว้าว มาแล้วมาแล้ว
ใช่ ใช่ด้วย
โปรดจงเข้าใจ ไม่เคยไม่รักแค่ไม่
โห
จะพูดไป ไม่รู้จริงๆมีสิทธิ์บอกเธอได้ไหม
เลิศนะ
เฝ้ารอสักครั้งถ้าเธอมองตาฉัน เธอคงเข้าใจ
เลิศ
เลิศ
รู้บ้างหรือเปล่าว่ามันยากสักแค่ไหน ที่ฉันต้องทน เก็บความรักไว้ ยังรอฟังอยู่ใช่ไหม
เขาหล่อจังเลยอ่ะ
โอ้
คำว่ารักเธอ
ผู้ชายกับไข่มุก
ใช่ใช่แอร์เมส
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาเคยอยากได้รุ่นนี้
อุ้ย
เออ
มาแล้วปะเนี่ย มาแล้ว ไอ้เต้า
โอ้ย
เฮีย
ไอ้น้อง
น้องมีความ glitter ด้วย จบไปแล้วหนึ่งทุกคน
ทุกคน
T-Pop กันไว้ก่อนละกันรอทีเดียวเลย
ได้
เออ
อ่ะต่อไปอีกเพลงหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเพลงของน้องNuNew
ที่เป็นเพลงใหม่ไหม
ใช่จะรักฉันอยู่ไหม
ชื่อ จะรักฉันอยู่ไหม
นะคะผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า
โอเค เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเสื้อ โห
เสื้อดีมาก
จัง ว้าว ชอบเพลงนี้
ใช่เพลงนี้ก็พอเหมือนกัน
โอ้ยฉันชอบมากเลยอ่ะ
ชุดดีมาก
เสื้อครอปแล้ว
เป็นชุดที่เหมาะกับ
น้องมาก
stage ด้วยนะ
มันดีใช่ไหมอะไรที่เป็นฉัน
มีเพชรที่ตาด้วยนะ
ฉันดูคล้ายกับคนในฝันของเธอใช่หรือเปล่า ถ้าเธอได้รู้อะไรมากกว่านั้น ถ้าเธอเห็นอะไรบางอย่าง เธอจะผิดหวังมากมายแค่ไหน
อ๋อ
ว้าว
อะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร โอ้ รู้ไหมเธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้
โอ้ โอ้ยกระโปรงมี
บัลเล่บัลเล่
กระโปรงมีขนนกหล่นด้วย
ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ได้เหมือนที่เธอ
ชอบเพลงนี้มาก
มาก
เธอยังรักฉันคนนี้ได้ไหม ใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจใช่ไหม
โอ้โห ลุคนี้NuNew ดีมาก
เนาะ
มาก
มีความมันเท่อะ
หุ่นเขาดีมากเลยอ่ะแบบใส่เสื้อครอปแล้วแบบ ตรง
น้องตัวจุ้มอ่ะแบบตัวเล็กอ่ะ
ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจ ใช่ไหม
พี่บีเอ็มทำชุดปังนะฉันชอบชุดนี้
เออสวยเนาะ คือมีความทั้งแบบหล่อเท่และแบบดูดูสวย
มีความเท่อะมีความแบบมีความ
อธิบาย
stage จริงๆอะ
เออเออเออ ชุดวิงวับแบบสู้แสงไฟเด็ด
เออ
จริง
โอ้โห
แพง
ซึ่ง
แพงมากลูก
นี่
เลิศมาก
มันตาชมากทุกคน
จริงทุกคนจบ
จบไปแล้ว
ทั้
ทั้งสองเพลง
อืม
จริง โอ้โห ฉันชอบมาก
เป็นไง
ชอบเลย
ฉันชอบมาก
ชอบ
ก็คือตั้งแต่แบบเพลงก็คือฉันชอบเพลงอยู่แล้วอะแล้วพอแบบได้มาดูแบบ stage ก็คือแบบว่าวู้ มันแบบว่าตื่นเต้นอะคนละ feel กับ MV เลย
ใช่
จริงอย่างเพลงอ่ะเพลงแบบเป็นที่เพลงเฮีย
เฮียก่อนใช่ไหม
Always You ก็คือแบบ
ใช่
เขาหล่อทำไมทำไมคุณซีเขาหล่อขนาดนั้นอ่ะเออทำไมเขาหล่อได้ขนาดนั้นเอาไว้
เขาแวมไพร์เนอะ เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูก็งงให้จริงอยู่รู้จักกันมันสักพักหนึ่งเลยก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นคือรู้ว่ามันหล่อแต่ก็ไม่เคยแบบ ไม่เคยรู้ว่ามันหล่อ
ด้วยความที่แบบเจอกัน
ใช่
บ่อย
เจอกันบ่อย
จนมันพอจะไม่ได้เจอกันนานๆแล้วพอมาอยู่ในเห็นมันมันน่าก็หล่อหล่อ
ทำไมหล่อจ้าเอาหล่อขึ้นต้องบอกว่าหล่อ
หนูหล่อนะ
จริงๆเนาะดีแล้วอ่ะ
เขินเลยอ่ะ
ฉันยังชอบ
ดีมันดี
มาก
แล้วซีแบบซี taste ดีมากคือเสื้อผ้าเอยอะไรเอยคือพี่บีเอ็มจัดมาด้วยแหละแล้วคือเราว่าซีน่าจะแบบอยาก
ผม
เออเสื้อผ้าหน้าผมดีมาก คือเอาแบรนด์มาใส่จุ๊บจิ้มคือไม่ได้แบบตะโกนใส่แบบใส่ออแบบเหมือน Hermès มีนู่นมีนี่มีมีคือมีใส่เข้ามาจุ๊บจิ๊บอะรู้สึกว่าเออมันคือการ styling จริงๆเออมันจับ mix and match ได้ดีนะเรารู้สึกว่า look นั้นเขาดูแวมไพร์แวมไพร์ look ที่บน stage ของซีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดูแบบว่าเออมีความเท่แบบเอา metallic มาผสมอะไรอย่างเงี้ยกับไข่มุกให้มันดูหวานขึ้นแต่แบบเออมันเท่นะจริงๆแล้วแบบแล้วผู้ชายใส่ไข่มุกก็มีไม่ได้เยอะมากนะที่จะใส่แล้วมันจะแบบเออดูดูแล้วหล่อดูอะไรเงี้ยเพราะซีด้วยความแบบซีเป็นคนแบบหน้าคมเป็นคนหน้าแบบหน้าชัดอะเท่อะพอใส่ไข่มุกก็คือเบรกเขาจากความแบบเท่ก็คือให้ดูแบบ soft นุ่มลงอะไรอย่างเงี้ยมันเออน่ารักนะทุกคนแล้วว่าแบบเออชอบเลย
ฉันยังคงชอบท่าเต้นของเพลงนี้คือมันมันน้อยแต่มากเรียบแต่โก้อะ
เออ
จริงคือแบบมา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 แล้วมันมีมาแล้วมันมันมี meaning ของท่าเต้นอะนึกออกไหม
มันสื่อ
มันสื่ออะจริง
สื่อไปตามความหมายของเพลงได้ดีจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ได้แค่ไม่อยากจะพูดอย่างเงี้ย
เออเขาพูด
โอ้ซีเต้นอย่างนี้เลยเหรอ
เปล่าปรากฏ
ถ้าใหญ่ไว้ใจเรา
อ๋อ
นะ
ไม่กูแค่ถามอ๋อเนอะ
นี่ใคร
อ๋อ
นี่ main main dance วัดวา
เอาใหม่ละห้าพี่
ไม่เต้นแล้ว
lead เก่านะรุ่นพี่ NuNew นะ
ให้มันรู้ไม่ใจเลยนะ
ให้มันรู้
กูยังเคยไปดูมึงเต้นเลยหงอคงอ่ะ
เออ
ให้มันรู้
เออภูมิใจเลย
น้องคณะฉันเต้นดีขนาดนี้ ฉันก็รุ่นพี่
ก็คือเต้น
ก็คือเต้น
ต้องไม่ยอม
จากรุ่นสู่รุ่นแน่นอน
เออ
เออไม่ผิดหวังใช่ไหมพอมา
จริง
NuNew แล้วว่าน้องไม่ได้เต้นเลยแต่น้อง impact มากคือเป็น sparkle
ยืนนิ่งๆเลยเนาะ
อ่ะ
Total Look ก็คือแบบปังมากอะ
เออ
แบบมีความพริ้งแบบมีความแบบเป็น
องค์ชาย
คุณชายคุณ
elegant
เออ
มันเหมาะกับ stage มากเลยคือมีความ chandelier ต่างๆ คือดูหรูหราและมีความบัลเล่อะไรต่างๆ นั้นก็คือเข้ากับ
ชอบกระโปรงที่ขนนกล่นนะชอบ
จริง
ดีจัง
I love อะ
และเพลงและและและเพลงเนี้ยตอนออกมาตอนออกมาในซีรีส์ก็คือมาใน timing ที่เหมาะตอนกับเนื้อเรื่องมากอะ
ใช่
อืมคิดมาแล้ว
จริง อยากให้มี MV มากทุกคน
เออ รอดูอาจจะมีก็ได้นะ เพราะว่าเพลงอื่นๆก็มีไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะไม่พลาดเนอะ
พี่อ๊อฟบอกว่า
ทำอยู่
ให้กูได้นอนบ้าง
อ๋อให้พักให้ได้พักก่อนบ้างนิดนึง
ให้กูลองได้นอนดูหน่อยบอกให้น้องได้นอน
เอ้ยแต่ว่าก็น่าจะมีเดาเดาเอา
จริง
เอออาจจะมีก็ได้ทุกคนอาจจะไปแอบ
หรือถ้าเกิดใครรู้ก็มาบอกกันได้มาเม้นบอกกันได้นะ
ถ่ยมา
และเสียงน้องก็คือแบบ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะยืนร้องกับ
ยืนเฉยๆยืนขาไม้อ่ะ นี่คือนักร้องละแม่ นี่คือนักร้อง นี่คือนักแสดง นี่คือศิลปิน
เขาอวยใหญ่อยู่นะ
ลูกรักลูกรักนะนะ
จริง
อวยใหญ่อวยโตเวิร์กพอยที่ไปมายังไม่ใหญ่เท่ามึงอวยเลยตอนเนี้ย
ให้มันรู้ ให้มันรู้
ให้มันรู้ถึงความรัก
ความรักว่าช่องนี้คือรักมาก
จริงทุกคน
เนาะก็ happy มากก็คือรอ support นะว่าน้องจะไป stage ไหน
มีผลงานอะไรอีกออกมาให้เราดู
เราก็จะรอดูรอสนับสนุนต่อไปเนาะ
นะครับผม ถูกต้องและอย่างที่บอกนะคะแฟนๆนิ่งเฮียอย่าเพิ่งหนีไปไหน
ใช่ครับ
จับมือกันแน่นๆ
จับมือกันแน่นๆกันไปยาวๆ เพราะว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับนิ่งเฮีย
มาต่อ
ก็ยังมีให้ดูอีกนะครับ แต่ก็รอลุ้นว่าจะเป็นอะไร
เพลงเพิงวอกวอกเอ๊ะจะมาดีหรือเปล่านะยังไงนะเนาะทุกคน
ก็ต้องรอติดตามนะครับ
ใช่แล้ว
ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ วันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย